สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพ้อกับการพยากรณ์อากาศ ประจำวันศุกร์ที่ 11 มิถุนายน 2564 ช่วงบ่ายกันเนาะค่ะ ไปเบิ่งแผนที่อากาศผิวพื้นกันค่ะในช่วงบ่าย ก็จากการเบิ่งแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะก็สิเห็นได้ว่าร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ และกับประเทศลาวตอนบนเนาะค่ะเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ ประกอบกับมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแห้ง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและก็อ่าวไทยเนาะค่ะ ลักษณะจังซี่เนาะค่ะก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคอีสานตอนล่างก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และก็มีฝนตกหนักบางแห่งได้อยู่ค่ะ ไปเบิ่งภาพถ่ายดาวเทียมกันค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าบริเวณภาคอีสานตอนล่างเนาะค่ะก็มีเมฆปกคลุมเป็นส่วนใหญ่เนาะค่ะ ไปเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าของภาคอีสานตอนล่างกันค่ะ กะภาคอีสานตอนล่างก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่เนาะค่ะ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากก็สิอยู่บริเวณจังหวัดมุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และก็อุบลราชธานีเนาะค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้สิอยู่ประมาณ 30-33 องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็ต่ำสุดมื้ออื่นเช้าเนาะค่ะ 23-25 องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศ7มื้อข้างหน้าเนาะค่ะก็ในช่วงวันที่ 11 ถึง 17 มิถุนายน 2564 เนาะค่ะ ช่วงแรกก็เป็นช่วงวันที่ 11 ถึง 13 มิถุนายน ภาคอีสานตอนล่างก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ลมก็เป็นลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลม 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็อุณหภูมิสูงสุดก็สิอยู่ประมาณ 30-33 องศาเซลเซียสค่ะ ต่ำสุดก็อยู่ประมาณ 23-26 องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็ในช่วงที่2นะคะ ช่วงวันที่ 14 ถึง 17 มิถุนายน 2564 ภาคอีสานตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ค่ะ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งเนาะค่ะ ลมก็เป็นลมทิศตะวันตกเฉียงใต้อยู่ ความเร็วลมก็ 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดช่วงนั้นก็อยู่ประมาณ 32-35 องศาเซลเซียสค่ะ ต่ำสุดก็คือ 23-26 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะในช่วงสัปดาห์นี้เนาะค่ะภาคอีสานตอนล่างก็มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง และก็ฝนตกหนักได้บางแห่งอยู่ก็อยากจะขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ คอยติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและก็ ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของเฮาเป็นระยะระยะเนาะค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็พ้อกันส่ำนี้ก่อนนะคะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะคะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน